สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา 10 นาฬิกากันค่ะ ตำรวจยะลาตรึงเส้นทางเข้าเมืองเข้มงวด เน้นตรวจรถยนต์เป้าหมาย ป้องกันก่อเหตุสร้างสถานการณ์รุนแรงในช่วงสงกรานต์ ที่บริเวณจุดตรวจสเต็ง ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะใช้สัญจรผ่านเข้าออกในตัวเมืองยะลา เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจ ได้เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจค้นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ บุคคลต้องสงสัยอย่างเข้มงวดโดยเน้นรถยนต์เป้าหมายซึ่งถูกคนร้ายโจรกรรม หลังก่อเหตุรถแจ้งหาย ซึ่งถูกคนร้ายขโมยไปในพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า 10 คัน อาทิ รถยนต์กระบะอีซูซุรุ่นดีแม็กสีบรอนซ์เงินทะเบียนบใบไม้รอเรือ 7934 สงขลา รถยนต์กระบะไททัน 4 ประตู รถยนต์มาสด้า BT50 สีดำ ทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 1517 ปัตตานี และรถยนต์กระบะไททันสีดำ ทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 3597 ยะลา ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันคนร้ายเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่เขตเมืองยะลาในห้วงเทศกาลสงกรานต์หลังรถเป้าหมายยี่ห้อ Mazda Fighter สีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ 4892 ยะลา ได้ถูกคนร้ายนำไปก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่สมุย กรุงเทพมหานครเชิญประชาชนร่วมสักการะและสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ไปประดิษฐานณมณฑปพิธีท้องสนามหลวง เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 เมษายน โดยขบวนอัญเชิญได้เคลื่อนออกจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติผ่านไปยังจุดต่างๆ และจอดให้ประชาชนได้ร่วมส่งน้ำพระ รวม 3 จุดได้แก่ บริเวณวงเวียนใหญ่ในช่วง 10 นาฬิกา สวนสันติชัยปราการเวลา 13 นาฬิกา และวัดชนะสงครามในเวลา 15 นาฬิกา จากนั้นจะเคลื่อนขบวนเข้าสู่ท้องสนามหลวง โดยมีการจัดขบวนแห่ประโคมในรูปแบบพระราชพิธี ก่อนจะประกอบพิธีอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ขึ้นประดิษฐานบนมณฑปเพื่อให้ประชาชนได้สักการะและส่งน้ำในเวลา 17 นาฬิกา ไปที่ข่าวต่างประเทศกันค่ะ ผู้นำรัสเซียก็ร่วมพิธีทางศาสนาเนื่องในวันอีสเตอร์ ซึ่งชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์มีการเฉลิมฉลองทั่วประเทศ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย พร้อมด้วยนายกรัฐมนตรีดมิทรี เมดเวเดฟ และนางสเวตลานา เมดเวเดฟ ภรรยา ได้เข้าร่วมพิธีฉลองวันอีสเตอร์ในวิหารเซเวีย ซึ่งเป็นวิหารใหญ่กลางกรุงมอสโก โดยพระสังฆราชคีรีแห่งศาสนจักรออร์โธดอกซ์รัสเซีย ทรงเริ่มประกอบพิธีเมื่อกลางดึกวันเสาร์ต่อเนื่องมาจนถึงรุ่งเช้าของวันอาทิตย์ อีสเตอร์เป็นวันสำคัญที่สุดของชาวคริสต์เนื่องจากว่าเป็นวันที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นคืนชีพ หลังจากสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน โดยในทุกปีจะมีการจุดไฟศักดิ์สิทธิ์ขึ้นที่โบสถ์โฮลีเซพันเคอร์ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ฝังพระศพพระเยซูในนครเยรูซาเล็ม จากนั้นก็จะมีการอัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์มายังวิหารในกรุงมอสโก เพื่อประกอบในพิธี และมีการส่งต่อไปยังโบสถ์ทั่วรัสเซียตามธรรมเนียมประเพณี และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา 10 นาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา 11 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว
ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน
วันนี้ออกมาขายของแต่ก่อนกลัว เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
ดีครับ ไม่เครียดไม่กังวล ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว
ศีลก็เหมือนอย่างราก สมาธิก็เหมือนอย่างต้น ปัญญาก็เหมือนอย่างยอด เมื่อเทียบกับต้นไม้ ฉะนั้น แม้จะยกยอด ขึ้นมาแสดง ก็ต้องหมายความว่า ต้องมีลำต้นต้องมีราก